สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งของสงคราม นั่นคือเรื่องของเชลยศึกครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง หลายคนอาจมองว่าทหารที่ยอมแพ้และถูกจับกุม คือผู้ที่หมดสิ้นซึ่งอำนาจและศักดิ์ศรี แต่ในความเป็นจริงแล้ว เชลยศึกยังมีสิทธิและได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายระหว่างประเทศ ที่เรียกว่าอนุสัญญาเจนีวาครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันว่า อนุสัญญามีบทบาทอย่างไรในการดูแลเชลยศึก และทำไมการปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างมีมนุษยธรรม จึงสำคัญอย่างยิ่งในทุกสนามรบครับ คำว่าเชลยศึก หมายถึงทหารหรือนักรบที่ถูกจับกุม หรือตกอยู่ในอำนาจของฝ่ายตรงข้ามในระหว่างการสู้รบครับ และอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ สาม ซึ่งร่างขึ้นในปีคศ หนึ่งเก้าสี่เก้า ได้กำหนดกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับการปฏิบัติต่อเชลยศึกเหล่านี้ ตามหลักการของอนุสัญญาเจนีวา เชลยศึกทุกคนมีสิทธิพื้นฐานที่ฝ่ายจับกุมต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดครับ เชลยศึกต้องไม่ถูกทรมาน ถูกทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ หรือถูกปฏิบัติอย่างต่ำทราม ฝ่ายจับกุมมีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยและสุขภาพของพวกเขา หากเชลยศึกบาดเจ็บหรือเจ็บป่วย พวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการรักษาพยาบาล อย่างเท่าเทียมกับทหารของฝ่ายที่จับกุม เชลยศึกต้องแจ้งชื่อ ยศ และหมายเลขประจำตัวเมื่อถูกสอบสวน และมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้ข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมครับ ฝ่ายที่จับกุมต้องอำนวยความสะดวกให้เชลยศึก สามารถติดต่อกับครอบครัวได้ผ่านทางจดหมาย หรือองค์กรกาชาดสากลครับ นอกจากสิทธิของเชลยศึกแล้ว อนุสัญญายังกำหนดหน้าที่และข้อห้ามที่ฝ่ายจับกุมต้องปฏิบัติครับ ฝ่ายจับกุมต้องจัดหาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม และที่พักอาศัยที่เหมาะสมกับสภาพอากาศและสุขอนามัยให้แก่เชลยศึกครับ ห้ามนำเชลยศึกไปใช้เป็นโล่มนุษย์เพื่อป้องกันตนเองจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามโดยเด็ดขาดครับ แม้เชลยศึกอาจถูกบังคับให้ทำงานได้ แต่ต้องเป็นงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทหาร และต้องเป็นงานที่ไม่อันตรายหรือไร้มนุษยธรรมครับ หากเชลยศึกกระทำผิดวินัย ต้องมีการไต่สวนอย่างเป็นธรรมตามกฎหมาย และได้รับโทษตามสมควรครับ การปฏิบัติต่อเชลยศึกตามอนุสัญญาเจนีวาไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของกฎหมายครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงความเป็นอารยะของมนุษย์ แม้ในยามที่ต้องเผชิญกับสงคราม การเคารพศักดิ์ศรีของเชลยศึกคือการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของพวกเขาครับ แม้จะอยู่คนละฝ่ายกัน การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ยังช่วยลดความโหดร้ายและวงจรการแก้แค้นที่อาจเกิดขึ้นในสงครามได้อีกด้วยครับ ในท้ายที่สุดแล้ว การปฏิบัติต่อเชลยศึกอย่างมีมนุษยธรรม คือการส่งสารว่า แม้ในสงครามที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ก็ยังคงมีพื้นที่สำหรับความเมตตาและกฎเกณฑ์ที่ยึดโยงเราทุกคนไว้ด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับเรื่องราวที่น่าสนใจอื่นๆ สวัสดีครับ